มาเอาอ้วนถ่ายให้ ถ่ายให้เขาถ่ายแล้ว
ถ้าอย่างนี้เต็มตัวเลย
เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงหน่อยจะได้เข้ากันได้หมด
สวยด้วย อันนี้เราเรายกพิพิธภัณฑ์
ขณะนี้เราอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านก่อนที่จะเข้าพระราชวังเจียงบก
นี่ก่อนก็ได้ครับ เอาของแอนดี้ก่อนแอนดี้
โอเคหนึ่งสองสามคิวชิวโอเค โอเค
พร้อม
หนึ่งสองสาม
smile
โอเค one more time หนึ่งสองสาม 이쁘게 김치 โอเค
อย่าลืมอย่าลืมครับ
โอเค
อย่าลืมทำมือนะ
โอเคดีมาก
ยิ้ม
โอเคหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ นะครับกล้องนี้นะครับหนึ่ง
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ ส่งเสียงด้วย โอเค
นิติกดอาจารย์บัญญาเร็วคุณนิติหนึ่งนาทีกดให้อาจารย์สมพิศอาจารย์บัญญา
นี่เทจะไม่มีแล้ว
ไปเดินอ้อมอาจารย์บัญญา
นี่คือ National Folk Korean หรือพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาของ เกาหลีใต้ เจออาจารย์โสรตี อยู่ใต้มิวเซียม
ข้างในเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของเกาหลี
อืม
ข้างในจะแสดงวิถีชาวบ้านตั้งแต่โบราณมีครัวเรือนห้องนอนเลย
ครับ
แล้วข้างด้านในนี่เป็น
นี่
พระราชวังบกจุง
แล้วอาจารย์โสไปมาแล้วทั้งคู่
ผมไม่ได้เข้าครับเมื่อยขา
อ๋อเมื่อยขา
คือเคยดูมาแล้ว
โอเค
ก็เลยขอนั่งพักให้เพื่อน
โอเค
เข้ามาก่อน
ครับงั้นผมขออนุญาตเข้าไปข้างใน
ทางโน้นด้านโน้นนะครับเห็นภูเขาไหมครับ
อ่า
ทางด้านหน้าภูเขานั่นเป็น Blue House คือทำเนียบประธานาธิบดีคือไปเรียนแบบของอเมริกา คือเขาทาสีน้ำเงิน
ครับ
ของอเมริกาเรียก White House ที่นี่ก็เรียก Blue House
นี่คืออาจารย์สรตีนะครับ ครับ แล้วชาวเกาหลีมีลักษณะอยู่อย่างนี้
ก็เลยนี่ทุกคนก็อันนี้เป็น그래서 유명한
นี่คือลักษณะ ของเมืองของเกาหลีในสมัยโบราณ
ลองลองลองข้างล่าง
Korea
ตอนนั้นนะคะที่คนเกาหลีทำที่
เป็นกษัตริย์ของเกาหลี
โบราณนะคะเมืองโบราณ Ancient City นะคะ
Ancient City คือเมืองเก่า
ตามนี้ที่ว่าที่เจนนี่บอกให้ที่คนที่ฝีมือทำเอ่อทำฝีมือเก่งนะคะ ทำสีสวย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 ขนาดนี้คนเกาหลีนี่ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นเซรามิกที่ออกแบบโดยชาวเกาหลีและออกแบบสีสดสวยมาก
ญี่ปุ่นเขาไม่ได้ส่งกลับไปที่ประเทศเกาหลี ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเฉยๆนะคะอยู่อยู่ญี่ปุ่นตลอดไป มีลูกหลานทุกคนอยู่ในญี่ปุ่นนะคะก็เลยคนเกาหลีเนี่ย ไทยแค่เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขนาดปัจจุบันนี้ก็ไม่ไทยเลยนะคะ ก็ญี่ปุ่น เป็นโอซูรัชกาลที่ห้าไม่ได้ไม่ถึงว่าที่ ที่ทำพูดเบาๆดีกว่าเรื่องนี้ ใช่ค่ะก็
พวกเราก็เจอคนไทยกรุ๊ปทัวร์
นาแปลว่าฉัน นะคะ
นี่คือทีมเรา
ที่ใส่แว่นตา แว่นตา
เกาหลีนี่ทำข้าวอะไรต่างๆก็จะเป็นทำไข่เครื่องนี้เลยนะคะเครื่องต่างๆแต่ว่าอันนี้ คนไทยก็มีทำเที่ยวเยียใช่ค่ะ
นี่ค่ะดูพิพิธภัณฑ์นะคะ
วัวที่ใช้ไถนาจะมีการครอบปาก เพื่อไม่ให้รับประทานอาหารหรือหญ้าในขณะทำงาน ยืนอยู่ใกล้กษัตริย์เกาหลี แต่จะราชวงศ์ไหนผมก็จำไม่ได้นะฮะเนื่องจากเรามีเวลาจำกัด
เม แฟดเลยรักหายแฟดเลย
<laughs>
อาจารย์เข้า
มากใช่ไหมคะก็เลยคุณแม่ต้องไว้ใจเนี่ยค่ะไว้พาว่าวันนี้ครอบครัวของเราทุกคนกินเยอะด้วย กินเยอะๆกินเยอะๆนะคะใช่ค่ะน้ำก็อันนี้ก็เป็นก็เป็นบางที่ต่างจังหวัดก็เป็นนี้เลยนะคะแต่หลังจากเซมาลุงตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นกระเบื้องใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงสมัยก่อนนะคะที่คุณเกาหลีนี่นะคะผู้หญิงไม่ถึงว่าผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายหรือว่าสามีภรรยานะคะอยู่ห้องแยกกันนะคะอยู่อยู่ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
สมัยก่อนผู้หญิงผู้ชายแยกกันอยู่
คณะของเรากำลังเดินออกจาก คติชน วิทยาความเป็นอยู่ของชนชาติเกาหลี คือบ้าน ในชนบท เป็นกลุ่มครอบครัวของชาวชนบทซึ่งอยู่บ้านใกล้ๆกัน และมีหลายโรงเรือน นี่ก็อาจจะมีฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้น
นี่งานนี้เรียกเงินเข่งได้อีก
ดวงดวงจะได้เด็กไหม
ตลาดเช้าของชาวเกาหลี <coughs> การทำกิมจิจากผักต่างๆเช่นผักกาดขาว
มีแตงกวาต้นหอม
หัวผักกาด <coughs> ผักนานาชนิด หรือแม้กระทั่ง <coughs> หัวหอม จะมีการผสมสูตรของกิมจิ มากถึง มากกว่าเป็นร้อยสูตร ประกอบไปด้วยเกลือพริก น้ำตาล มีการทา ส่วนผสมบนผักกาด แล้วก็หมักดองไว้ จนกระทั่งสำเร็จออกมาเป็นกิมจิ ซึ่งเป็นอาหารเครื่อง เครื่องเคียง ที่สำคัญของชาวเกาหลีใต้ แล้วก็ <coughs> หมักดองไว้ในไห <coughs> จนกระทั่งสุกได้ที่
จะดังขึ้นแน่เลย
ในขณะที่ผู้หญิงทำกิมจิผู้ชายก็จะทำ เกษตรกรรม <coughs> หรือปั้นไหปั้นหม้อ ในบ้าน ผู้หญิงจะช่วยงานบ้านและดูแลเด็ก เร็วเร็วเร็ว <coughs> เสียมือ
รออยู่ที่เอ่อที่ข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวจุศิลป์ไปรับข้อมูลสารสนเทศเพื่อนำไปประกอบ ความรู้ บันทึกภาพกิจกรรมที่หน้าพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาของเกาหลีไว้ ท่านรองคันชัยท่านอาจารย์จำรูน คณบดี บัณฑิต ออกจากพิพิธภัณฑ์ คติชนวิทยาแล้ว คติชนวิทยาพิพิธภัณฑ์หลังนี้ตั้งอยู่กลางเมืองกรุงโซล สะดวกในการเยี่ยมเยียน และก็มีการนำแสดงในรูปของ สามมิติทำให้ดูได้ง่าย รองคันชัยกำลังตัดสินใจที่จะเข้าดูพิพิธภัณฑ์ ดูพระราชวังเคียงบุก หรือไม่อย่างไร
อ๋อก็จะเป็นดังในและดังใน
พวกเรากำลังเข้าชมพิพิธภัณฑ์เคียงบุก ส่วนเด็กนักเรียนชาวเกาหลีก็เข้ามิวเซียม คติชนวิทยาต่อไป คณะ ทั้งบัณฑิตและก็ อาจารย์ได้เดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ พระราชวังเคียงบก
สวยจังเลย พระพระราธิบดีเห็นไหมคะที่กระเบื้องคุรุสีสีเขียวๆทั้งนั้นข้างล่างนะคะตรงนั้นเป็นคือเป็นบ้านพระประธานาธิบดีที่เมื่อวานเมื่อเช้านี้เราจะตามไปมาแล้วนะคะแต่ว่าอยู่บริเวณนี้ ข้างล่างมีที่บนภูเขามีอยู่แล้วใช่ไหมคะข้างหน้า มีแม่น้ำฮันไหลด้วยก็เลยว่าความที่นี่นะคะความจุยดีก็คนเกาหลีก็ก็ เชื่อว่าความจุยดีที่สุดนี้ก็เป็นคนสำคัญอยู่นะคะพระราชวังเคียงบงอยู่บริเวณนี้และราชการฟังราชธิบดีอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเลยนะ
มีอยู่
คณะกำลังเดินเข้าไปใน พระราชวัง
เกินไปแล้วพี่
ผมมันเคยตัว
นี่เป็นชาววังระดับไหนเนี่ย
หนึ่ง
ขณะนี้เรากำลังเดินใกล้เข้าไปศูนย์กลางของ พระราชวังเชียงบุก นี่คือวังของพระราชินี ของจักรพรรดิ ประเทศเกาหลีในสมัยโบราณ